สวัสดีครับ ถ้าพูดถึงเศรษฐกิจยุคนี้นะครับ ยุคนี้พศนี้นะครับ ยุคข้าวยากหมากแพงนะครับ เศรษฐกิจ ชะลอตัว ค่อนข้างลงไปเลยก็ว่าได้นะครับ ก็ ขอให้ทุกคนนะครับ สู้กันต่อไปนะครับ วันนี้นะฮะผมมีตัวนี้เลยนะฮะ Carry เป็นกระบะสี่ล้อเล็กนะครับ ในตลาดรถยนต์สี่ล้อเล็กในขณะนี้นะครับ ก็จะมีเจ้านี้ฮะที่น่าสนใจเพราะว่าราคา คุ้มมากนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ โดย มีห้องโดยสารที่กว้างขวางนะครับ พร้อมกับ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ด้านในเนี่ยกว้างขวางนะครับ แล้วก็ตัวหลังคาสูงนั่งสบายนะครับ ตัวเบาะตัวนี้นะฮะ สามารถ เลื่อนได้นะครับ นี่เลื่อนเข้าเลื่อนออกได้นะครับ เพื่อความสะดวกสบายแล้วก็ตามสรีระของผู้ขับขี่นะครับ ส่วนในเรื่องของกระบะนะฮะ กระบะตัวนี้สามารถ เปิดได้ ทั้งสามด้านเลยนะครับ ซึ่งเป็นอ่า พื้นเรียบนะครับ เป็นกระบะพื้นเรียบนะครับ ง่าย ต่อการใช้งานนะครับนี่ครับ คุณสุภาพสตรีก็สามารถเปิดได้นะครับ เนี่ยฮะ พร้อมกันนี้นะครับ ซูซูกิสุรินทร์ยังจัดโปรโมชั่นให้คุณลูกค้านะครับ ใช้เงินรับรถเพียง เก้าพันเก้าร้อย เท่านั้นนะครับ ผ่อนสบายๆ ยาวๆ นะครับ สนใจสอบถามเงื่อนไขสามารถเข้ามาชมรถได้ที่ซูซูกิสุรินทร์นะครับ หรือโทรติดต่อ ศูนย์ สี่ สี่ ห้า หนึ่ง เก้า สาม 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 วันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ